วันนี้นะคะพามาดูเจ้า ninja1000 ค่ะ รถเมื่อกี้นะคะ ลองขึ้นไปแล้วโอ้โห คันใหญ่เบลอเบอเทอร์ คือใหญ่มากจริงๆ แล้วตัวนี้นะคะเป็นสเปคนอกด้วยนะคะ สีนี้ ไม่มีอีกแล้ว นี่พาดู ตัวนี้ปีไหนนะเฮีย ปีไหนนะคะ
11
ตัวนี้ปี 11 นะคะ ไมล์วิ่งน้อยมาก เมื่อกี้ไปเล่นๆมาละ นี่ให้ดูไมล์
แจสองดอกไม้แท้
ปึ๊บ 9,000 กว่าโล 9393 กุญแจมี2ดอกนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเครื่องดีกว่า นี่กระปุกลอยเข้ามาแบบนี้เลยนะ แน่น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  แต่ตัวนี้นะคะ บอกเลยมันหล่อตรงนี้ค่ะ นี่จ้ะ ที่ท่อคู่ คือแบบ มันหล่อมากจริงๆ นี่ ท่อคู่แบบนี้เลย แล้วเสียงแบบแน่นตึบ มีกันล้มมาแบบนี้ด้วย
ทรงมันนั่งสบาย
ตัวนี้นะคะ สีแดงรับ อั่งเปาไปเลยจ้ะตรุษจีน เข้าเทศกาลมากๆ สวยสวย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นแนว sport touring นะคะ สังเกตได้ว่าแฮนด์ของเขานะคะ จะยกสูงขึ้นมาทำให้เวลานั่งเนี่ยขับขี่ก็จะรู้สึกสบายไม่ปวดหลังนะคะ จะนั่งตรงๆได้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นสเปคนอกนะคะ จะหาได้ยากนะคะ สีนี้นะคะในบ้านเราค่ะ เพื่อนๆคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสเปคดีขนาดนี้นะคะ ขายที่ราคาเท่าไหร่ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆค่ะ 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาหานินได้เลยนะคะที่ 0895556249 ค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้นะคะ รถจอดอยู่ที่สุขสวัสดิ์ 37/3 นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์นะคะ มาสอบถามได้ที่ @jcbigbike นะคะ มีแอดมินคอยตอบอยู่แน่นอนค่ะ ยังไงนินก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับร้าน JC BIGBIKE ค่ะ แล้วเดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามานะคะ นินก็จะมาทำรีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกค่ะ ยังไงไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ